สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าขนส่งลพบุรีนะครับ พามาดูตลาดมีอะไรบ้าง ตลาดหน้าขนส่ง มาเจอร้านเค้ก นี่ ร้านเปิดวันไหนบ้างพี่
ครับผมเปิดวัน ตรงนี้มาเฉพาะวันอังคารกับวันพฤหัสครับ
อังคาร อังคารกับพฤหัส โอ้ดูมีเค้กอะไรบ้างอะ
อันนี้ก็จะเป็นเค้กครีมสดผลไม้พี่อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตอันนี้มะพร้าว
อ๋อ มีช็อกโกแลตด้วย
อันนี้เป็นเค้กกล้วยนูเทลล่าพี่
มะพร้าว อ๋อมีกล้วย
ใช่พี่อันนี้เป็นเค้กห้ม้อแกงเผือก
โอ
อันนี้ก็เป็นบานอฟฟี่ชีสเค้ก
มา แล้ววันอื่นขายที่ไหนบ้าง
วันอื่นผมจะขายมีวันจันทร์กับวันเสาร์ขายตรงหน้าสำชัญครับ ตรง
อ๋อหน้าสำชัญจันทร์กับเสาร์
ใช่ตรง หน้าร้านส้มตำป้าติ๋มครับ
นี่อ๋อหน้าร้านส้มตำป้าติ๋ม
ใช่
บอสเอาอะไรเอาอะไร
แล้วดูก่อนครับผม
เอานี้ชิ้นหนึ่ง
ได้ครับ
ไอหม้อแกงหนึ่ง
เค้กหม้อแกงเผือกหนึ่งนะครับ
และอะไรอีก เอาบอสเอาอะไร
ก็เมื่อกี้เป็นชีสเค้กอันนี้นะลูก เอาลูกชิ้นนะ
อันนี้ชิ้นหนึ่ง
อันนี้นี่ลูกเอาแล้ว
นี่ได้แล้ว นี่ ได้แล้วได้แล้วแล้วมีอะไรบ้างมีทาโกยากิด้วย มีทาโกยากิด้วยดีครับ นี่ทาโกยากิ
ทำสดค่ะทำสด
<laughs> ทำสดแล้วก็มีลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้น <laughs> นี่ขายยังไงพี่
ไม้ละ10 บาทค่ะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเอ็นเนื้อ
อ๋อ
ไส้กรอกไก่ลูกชิ้นหมูค่ะ
ไม้ละ 10 บาท อ๋อโอเค ครับ อันนี้ขายอยู่หน้าขนส่งละโว้นะครับขนส่งลพบุรี มีทาโกยากิ นี่อันนี้ราคา6 ลูก59 8 ลูก69แล้วก็มี ขนม เอ๊แวะมากันได้ครับ